สวัสดีครับวันนี้วันที่สองมีนาคมสองห้าหกหกนะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัว เบ้าไฟนะครับ นี่ของยี่ห้อ Gmade นะครับเขาก็บอกว่าเหมาะสำหรับตัว Gmade Sawback นะครับซึ่ง ตัว Gmade Sawback เนี่ยมันก็จะเป็นรถคล้ายๆเป็นรถจี๊ปนะครับ รถจี๊ปแต่ว่าอันนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะ เอาไป modify ใส่กับตัว body แบบอื่นได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเบ้าไฟนะครับแล้วก็เป็น ชุบเป็นวัสดุเขาคือเป็นพลาสติกนะครับ ชุบโครเมียม นะครับ ก็ในนี้ก็จะมีไฟทั้งหมดเป็นเบ้าทั้งหมดเนี่ย แปดเบ้านะครับแปดเบ้าก็จะเป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าซ้ายขวานะครับที่มีไฟดวงใหญ่นะครับไฟโคมดวงใหญ่แล้วก็ไฟเล็กนะครับอันนี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น ไฟอีกสองอันนะครับก็อยู่ที่เราว่าจะติดแนวตั้งนะครับหรือแนวนอนนะครับถ้าเกิดเป็นของ Gmade เนี่ยเป็นตัว Jeep เนี่ยเขาก็จะติด แนวตั้งนะครับแนวตั้ง นะครับแนวตั้งอันนี้ก็อยู่ที่ คนที่จะเอาไปนะครับว่าจะไปโมใส่ body อ่อนหรือเป็นผมว่าน่าจะเหมาะกับ body อ่อนมากกว่านะ ใส่รุ่นไหนยังไงนะครับก็มี ตัว หนีบ หลอดไฟมาให้ด้วยนะครับ นี้ในนี้ไม่มีหลอด แอล อี ดี ให้นะครับมีแต่ตัวหนีบแล้วก็มีตัวโคม แล้วก็มีตัว แผ่นสติกเกอร์นะครับแผ่นสติกเกอร์ก็จะมีสีแดงกับสีเหลืองนะครับไว้สำหรับแปะ ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีตัว สติกเกอร์ที่เป็นลักษณะเป็นคล้ายๆเป็นคล้ายๆโคมไฟนะครับปกติโคมไฟถ้าเป็น body แข็งเนี่ยมันก็จะเป็นโคมไฟเป็นเป็นพลาสติก แล้วก็เป็นลายๆเหมือนโคมไฟนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาทำมาเป็นสติกเกอร์นะครับเป็นสติกเกอร์แล้วก็แปะทับตัวด้านหน้าได้เลยนะครับมันก็จะเป็น ดูแล้วมันก็มีลายเหมือนกันนะครับคล้ายๆคล้ายๆโคมพลาสติกเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็อันนี้ก็มีน็อตมาให้นะครับน็อตตัวเล็กๆมาให้ด้วย เอาไว้สำหรับยึดตัวหนีบหลอดไฟไว้ ติดกับตัวตัวโคมของมันด้านหลังนะที่มีนะครับ อันนี้ก็รหัสของมันก็คือ จี เอ็ม สี่เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ราคา ห้าร้อย บาทนะครับ มีทั้งหมด แปด โคมไฟนะครับ ก็เป็น สี่ ชุดนะครับ สี่ ชุดแยกกันไปนะครับ ก็ ลองดูนะครับว่า จะซื้อไป modify ใส่กับบอดี้แบบไหนก็ลองดูนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามชม ห้า ช่องทางของเรานะครับ ของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง ห้า ช่องทางก็ใช้ชื่อว่า RC Scale Thailand เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็ เอช ดี Alien นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ ถ้าเกิดว่า จะดูสินค้าเนี่ยก็ทักมาถามก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปสินค้าส่งไปใน ในข้อความในเพจหรือว่าใน ข้อความใน ไลน์ นะครับ จะได้เข้าใจตรงกันว่ามันมีอยู่นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ผมเอนะครับ สวัสดีครับ